สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Wise Flyboy เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาซีรีส์ Flyboy เนี่ยเรียกว่าเป็นซีรีส์ใหม่ของทาง Wise นะครับที่จริงๆเปิดตัวมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นการเปิดให้ pre-order กันนะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยจะเริ่มได้ของกันตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีที่ผ่านมาหรือว่าช่วงมกราที่ผ่านมานี่เองนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยเรือนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็เลยจะมารีวิวให้ดูกันนะครับว่ามันมีดีอะไรยังไงน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยผมให้ดูกล่องกันก่อนนะครับ เพราะว่ากล่องก็ดูจะแตกต่างกับ Wise รุ่นอื่นแล้วนะ เพราะว่าจะมาแนวแบบเป็นกล่องไม้ที่หน้าตาดูแบบมีความลุยๆ มีความแบบเป็นกล่องไม้จากทหารอะไรเงี้ยนะครับ ยุคสงครามโลกอะไรประมาณนั้นนะ ให้ฮาร์ดแวร์มาแนววินเทจแบบนี้เลยนะครับ นาฬิกาก็จะนอนมาด้านบนแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีแถมสายมาให้ด้วยอีกเส้นหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะ เป็นสายหนังฉลามนะครับ สีน้ำเงินเท่มากๆเลย texture ดูดุมากๆนะครับ และที่เหลือก็เป็นพวกการ์ดใบรับประกัน พวกอุปกรณ์การถอดสายทั่วๆไปละนะครับ มีมาให้ประมาณนี้ โอเค มาดูที่นาฬิกากันเลยนะ ตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาที่สไตล์แบบค่อนข้างจะมีความเป็น Pilot Watch นะครับ หรือว่ามีความเป็นนาฬิกานักบินนะ โดยที่เรือนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบเนี่ยมาจากเครื่องบินที่ชื่อว่าบจหนึ่งนะ หรือว่า วี เก้าสาม เอส หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเครื่องบินคอแชร์นะครับ ซึ่งบจหนึ่งเนี่ยเป็นเครื่องบินที่มีบทบาทค่อนข้างจะเยอะในยุคก่อนนะครับ สมัยที่แบบมันยังเกิดสงครามเกิดการรบกันอยู่ โดยที่เครื่องบินลำนี้เนี่ยมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งตรงที่มีการผลิตขึ้นในประเทศไทยส่วนหนึ่งด้วยนะครับก็คือแบบไทยเราสามารถผลิตเครื่องบินแบบนี้เองได้ก็ถือว่าค่อนข้างจะน่าทึ่งเหมือนกันนะ แล้วก็ในยุคก่อนเนี่ยก็มีการใช้ในการปกป้องประเทศกันอยู่แบบเรื่อยๆนะครับ อันนี้ใครที่ชอบประวัติศาสตร์ชอบเรื่องราวของเครื่องบินรบสมัยก่อนเนี่ยไปตามอ่านดูได้เลยนะ เพราะว่าบจหนึ่งนี่คือหนึ่งในเครื่องบินในตำนานเครื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ story ประวัติศาสตร์ยาวนานมากๆ ซึ่งพอ story ความเป็นเครื่องบินในไทยในยุคอดีตเนี่ยมาอยู่บนนาฬิกานะครับ Wise เขาก็เลยมีการดีไซน์นาฬิกาให้แบบหน้าตามันดูมีความไทยๆนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาสไตล์ Pilot Watch เราก็จะพบเจอว่ามันอาจจะใช้ตัวเลขเป็นเลขอาราบิกทั่วไปนะครับ หรือว่าเป็น marker ทั่วๆไปใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยสังเกตดูว่าหลายๆจุดที่แบบมันเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่ามันเป็นหน่วยวัดที่แบบมันเป็นหน่วยอินเตอร์อ่ะเขาจะเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ อย่างเช่น marker ด้านนอกนะครับ อย่างเลขหนึ่งอย่างเงี้ยก็เป็นเลขหนึ่งเลขไทยนะ สอง สาม สี่ ห้า ไล่มาไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างอ่ะอันนี้เก๋มากเลยนะ automatic ก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่ แต่ว่าสเปคการกันน้ำหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยก็จะเป็นแบบเมตรมอม้านะครับ ไม่ใช่เป็นตัว M นะ หรือว่าเทียบเท่า ห้าสิบ วา ซึ่งแบบเดิมทีมันอาจจะเป็นแบบ หนึ่งร้อย เมตร สิบ บาร์อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นวาแทน ซึ่งก็เก๋มากนะ แล้วก็โลโก้ด้านบนเนี่ยก็ยังเป็น Wise Flyboy อยู่นะครับ ซึ่งตัวโลโก้สังเกตดูนิดนึงว่าจะมีการใช้โลโก้ที่แบบมันเป็นตัว W เนี่ยที่มันเป็นลายกระหนกเนี่ยเข้ามาใส่ด้วยนะ ซึ่งก็โอเคนะ ผมว่าทำให้แบบมันดูมี detail บนโลโก้มากขึ้นมากกว่าวางฟอนต์คำว่า Wise ไว้เรียบๆนะครับ อันนี้เชื่อได้เลยว่าหลายๆคนจะชอบอะไรแบบนี้มากกว่าการวางฟอนต์เรียบๆอ่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆอ่ะมันเหมือนมีแบบ symbolic หรือสัญลักษณ์ของแบรนด์อ่ะนำสายตาอยู่ด้านบนให้แบบไม่ได้ดูว่าเป็นคำว่า Wise โล่งๆมากเกินไปนะ แล้วก็ชื่อรุ่นก็อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ผมว่าดูลงตัวดีเลย อันนี้ทำได้ดีนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะ คือ sub-dial ด้านซ้ายเนี่ย ที่เป็นเข็มที่เอาไว้ชี้วันนะครับว่ามันเป็นวันอะไรนะครับก็เป็นภาษาไทยด้วยเลยนะครับอย่างเงี้ยออ่างสระอาอาทิตย์นะครับแล้วก็จันทร์ก็เป็นจอจานอังคารก็ออ่างธรรมดาพุธพฤหัสอย่างเงี้ยพอพานลอลึนะครับสคสลาสอเสืออะไรแบบนี้นะถือว่าแบบเออเก๋ดีไม่ค่อยได้พบได้เจอแน่นอนนะครับดีไซน์อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อีกช่องนึงที่น่าสนใจคือช่องด้านขวาตรงนี้นะครับคือเป็นช่องที่ตอนแรกดูแล้วปั๊บเนี่ยเหมือนจะเป็นช่องเวลาใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะเป็นเลขสิบสอง สาม หก เก้าแต่ตรงเนี้ยมันคือช่องที่เอาไว้บอกเดือนนะคือเรือนเนี้ยสามารถบอกเดือนได้ด้วยนะครับแล้วก็เวลาการเปลี่ยนเดือนเนี่ยสามารถกดได้อย่างง่ายเลยคือกดปุ่มขวาบนแบบนี้มันก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างอันนี้ก็เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกอะไรแบบนี้แล้วก็เข็มเนี่ยมันก็จะ fix ไว้แบบนี้ยาวๆเลยนะครับเราต้องมานั่ง manual นั่งเปลี่ยนเดือนกันเองซึ่งก็สามารถทำให้เราดูเดือนได้คร่าวๆด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่าไม่ได้สะดวกอะไรมากนะเพราะว่ามันก็เป็นช่องแบบที่มันโล่งๆอ่ะแล้วก็มีตัวเลขแค่สี่ตัวมันไม่ได้แบบมีชื่อเดือนแบบ August January อะไรแบบนี้ที่แบบมันเด่นชัดอะไรมากนะครับเหมือนเป็นแค่ฟังก์ชันที่แบบโอเคมีไว้ก็เก๋ๆดีนะครับดูได้คร่าวๆแต่ว่าไม่ได้ใช้งานจริงจังเท่าไหร่คืออย่างผมเองต้องบอกว่าแทบไม่ได้มองตรงนี้เลยนะครับคือแบบมันดูเป็นหน้าปัดโครโนกราฟจับเวลาซะมากกว่านะครับดูไม่ค่อยออกว่ามันเอามาใช้ดูเดือนอะไรขนาดนั้นนะครับส่วนด้านล่างก็มีช่องวันที่เล็กๆมาให้แบบนี้นะครับคือเลขเลยแล้วก็เป็นเลขไทยเบียดๆอยู่ด้านในซึ่งก็ผมชอบนะผมว่ามันดูไม่ค่อยกวนหน้าปัดดีนะครับดูซ่อนๆหลบๆดีแล้วก็อีกหนึ่งดีไซน์หนึ่งที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะต้องชอบที่สุดเลยนะครับก็คือเรื่องของการที่เขาทำหน้าปัดเนี่ยเป็นแบบ sandwich dial ด้วยนะครับความหมายก็คือมันจะมีแบบเป็นหน้าปัดที่เป็น plate ด้านบนน่ะแล้วก็มีการเซาะร่องตรงพวก lume ลงไปนะครับแล้วก็ด้านล่างอ่ะเขาก็จะเติม lume ไว้เป็นฐานดังนั้นมันจึงเหมือนแบบเป็นร่องแบบ ลึกๆเข้าไปแล้วก็มี lume อยู่ด้านในประมาณนั้นนะครับเวลาเรืองแสงขึ้นมาเนี่ยก็เอาจริงนะหน้าปัดพวกแซนด์วิชเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้สว่างวาบวิ่งกระแทกตาเท่ากับพวกที่แบบมันเป็นบ่าเป็นหลุมเหมือนในการดำน้ำที่มันแบบใส่ lume ไปหนักๆนะครับแต่อันเนี้ยความรู้สึกมันจะได้แบบมิติของ lume มิติของหน้าปัดที่แบบมันดูเท่กว่ามากเลยนะซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนน่าจะชื่นชอบหน้าตาโซนนี้กันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยส่วนกระจกยังตัดแสงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้หลายๆมุมยังเห็นความสะท้อนเห็นอย่างเงี้ยนิ้วเห็นการชิ่งแสงวัตถุรอบๆเข้ามาได้เยอะอยู่นะครับต้องหมุนเจอมุมแบบบางมุมเท่านั้นถึงจะเห็นหน้าปัดได้เคลียร์นะครับวัสดุกระจกก็เป็น sapphire crystal นะครับส่วนตัวเรือนเป็น stainless steel เก้าศูนย์สี่ แอล นะครับแล้วก็ขัดเงามาด้านบนเนี่ยตรงขอบ bezel เงาแวบเลยเวลาเราหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยจะเห็นว่าขอบแบบโอ้โหมัน เล่นแสงอย่างกระจกเลยนะครับคืออันนี้คุณสมบัติของ เก้าศูนย์สี่ แอล มาชัดเจนมากๆนะตรงเนี้ย Wise ขัดมาได้ดีมากนะครับแล้วก็ส่วนขัดด้านเนี่ยก็โอเคนะเวลาลูบๆก็จะลื่นๆ smooth smooth หน่อยนะครับ texture อารมณ์เหมือนกับมีคนเอาน้ำมัน oil มาทานะครับคือมันลื่นประมาณนั้นเลยนะแล้วก็ส่วนเหลี่ยมมุมส่วนคมต่างๆนานาอันนี้ทำมาได้ดีมากนะครับอันนี้ต้องชมเลยคุณภาพการขัดเงารุ่นนี้นี่คือแบบโอ้โหตัวท็อปเหมือนกันนะครับส่วนสเปคอื่นๆของตัวเครื่องนะครับก็สำรองพลังงาน สี่สิบ ชั่วโมงนะครับถือว่าไม่ได้เยอะนะก็ต้องใช้งานบ่อยๆหน่อยนะครับคือถ้าทิ้งไว้แบบสองวันนี้ก็หมดละนะครับแล้วก็ความคลาดเคลื่อนต่อวันตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ วินาทีนะขนาด case size อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลกลางๆนะครับความหนาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า ส่วน lug to lug อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ มิล น้ำหนักชั่งออกมา เก้าสิบสาม กรัม ส่วนฝาหลังก็จะมีการใช้ตัวเครื่องบินบจหนึ่งเนี่ยมาวางคู่กัน สอง ลำแบบนี้นะครับ แล้วก็รอบๆเนี่ยจะมีพวกสเปคบอกไว้คร่าวๆนะ แล้วก็จะมีการใช้ภาษาไทยมาแจมๆอยู่เยอะด้วยนะ อย่างอันเนี้ยก่อตั้งปี สองห้าห้าหนึ่ง อะไรแบบนี้นะครับ ก็เก๋ๆดี มีตรงนี้เขียนว่า หนึ่ง ในฝูงบินนะครับ ด้านบนมี Flyboy Series แล้วก็มีสเปคการกันน้ำหนึ่งร้อย เมตร รหัสเครื่อง เก้าหนึ่งสองสอง เนี่ยยังเป็นเลขไทยเลยนะครับ ถือว่าเก๋มากนะ Stainless Steel เก้าศูนย์สี่ แอล ก็เป็น เก้าศูนย์สี่ เลขไทยนะครับ คือสุดยอดเลย อันนี้ผมว่าดีไซน์แบบกิมมิคมาเก๋มากๆ ส่วนตัวสายเนี่ย อันนี้เป็นสายหนังวัวนะครับ แล้วก็เป็นการฟอกที่แบบลุยๆหน่อยอะการเย็บด้ายก็เย็บมาแนววินเทจเลยนะครับ แล้วก็สไตล์ด้ายเนี่ย สไตล์ดีไซน์ด้ายก็เป็นแนวแบบนักบินนะครับ คือก็จะดูมีความลุยๆเข้ากับนาฬิกาสมัยสงครามโลกในยุคก่อนได้ดีนะ สีของสายก็จะออกโทนติดอมเขียวนิดนึงนะครับ เป็นน้ำเงินที่แบบไม่ได้น้ำเงินเหมือนกับหน้าปัดมากนะ คือเฉดจะต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าก็ยังไปได้ดีอยู่นะ แล้วก็ buckle เนี่ยผมว่าทำมาสวยเลยนะครับ คือทำมาโค้งแล้วก็ทรงเนี่ยดูดีมากนะครับ แบนๆบางๆ แล้วก็มีเหลี่ยมมุม อันนี้เข้ากับนาฬิกาสุดๆ ข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วหรือ สิบสี่ เซนเนี่ย ผมใส่ประมาณเนี้ยรูที่สองจากสุดท้าย หรือว่าบางทีก็รูที่สาม แล้วแต่ความรัดนะครับ แต่ว่า feeling fitting ถือว่าดีมากนะ เป็นสายหนังที่แบบนิ่มมากๆเลย ใส่อยู่บนคอแล้วแบบรู้สึก smooth มาก ผมว่าโดยภาพรวมเนี่ยเป็นนาฬิกาที่หน้าตาดูแบบเป็นพิมพ์นิยมอยู่แล้วนะครับ เป็นสไตล์ pilot อยู่ละ แต่ว่ามี detail ที่แบบมันเป็นเลขไทยนี่แหละที่มันดูเด่น แล้วก็ดูเป็นกิมมิคที่ผมว่ามันหาจากที่ไหนแทบไม่ได้เลยนะครับ คือแน่นอนนาฬิกา pilot ต่างประเทศมันก็ไม่มีใครทำเลขไทยอยู่แล้วล่ะ ถ้าเกิดจะทำอ่ะมันก็ต้องเป็นแบรนด์ Wise ของเรานี่แหละนะครับที่จะต้องทำอะไรแบบนี้ออกมา แล้วก็ทำให้มันกลายเป็นนาฬิกา pilot ที่มันมีเอกลักษณ์ความเป็นไทยมากที่สุดเรือนหนึ่งของโลกเท่าที่เราจะหาใส่ใช้งานได้แล้วนะครับ ใครที่ชอบนาฬิกาสไตล์นักบินอยู่แล้วอ่ะแนวลุยๆแนวนาฬิกาจากยุคก่อนสงครามโลกอะไรแบบนี้นะครับ หน้าตาประมาณแบบนี้มันก็ตอบโจทย์อยู่ละ ส่วนเรื่องฟังก์ชันเอาจริงๆก็มีมาให้ก็ดี แต่ว่าในการใช้งานจริงไม่ได้ใช้อะไรเท่าไหร่นะครับ คืออย่างเดือนเนี่ยแทบไม่ได้มองเลย หรือว่าอย่างชื่อวันเอาจริงๆมันก็ไม่ได้อ่านง่ายขนาดนั้นนะ คือเวลาเรามองอ่ะมันจะเหมือนแบบเป็นตัวอักษรแบบแปลกๆอ่ะอย่างเงี้ยนะครับ มันเหมือนแบบตัว M เหมือนกับตัว U M อย่างเงี้ย มันไม่ได้เหมือนกับภาษาไทยที่เราคุ้นเคยกันอ่ะ เพราะว่ามันวนเป็นวงกลมด้วยนะครับ มันกลับหัวกลับหางด้วย ดังนั้นเวลาผมใส่เรือนนี้นะ ผมก็ดูเวลาอย่างเดียวเลยนะครับ ไอ้พวกวันที่ช่องต่างๆนานาพวกนี้ผมแทบไม่ได้ตั้งเลยนะ ก็ทิ้งไว้ยาวๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะตั้งให้มันตรงจะใช้งานก็ใช้ได้นะ แต่อย่างที่บอกไปนะครับ มันไม่ได้สะดวกขนาดนั้น อันนี้ผมออกตัวไว้ก่อนเลย จะได้ไม่คาดหวังกันมากว่าจะเอาไปใช้เป็นนาฬิกาที่อ่านค่าทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของตัวขอบ bezel นะ มันเงามากเลย มันเงาจนแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเงาได้ขนาดนี้นะครับ คือมันเห็นได้ถึงความแบบเป็น stainless steel เก้าศูนย์สี่ แอล ที่คุณสมบัติมันเล่นแสงได้ดีมากจริงๆนะครับ อันนี้คือแวววาวหมุนขึ้นหมุนลงคือแบบสวยมากนะ เป็นการเติมความหรูให้กับนาฬิกาได้ดีมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ดีมากๆ การเปลี่ยนสายทำได้ง่ายมากนะ เพราะว่าจะมี quick release มาให้ เอานิ้วเกี่ยวปั๊บหลุดเลยนะครับ เปลี่ยนได้เร็วมาก แล้วก็สายที่ให้มาเนี่ยมี buckle มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยนะ อยู่กับสายหนังฉลามก็ออกมาประมาณนี้นะครับ โอ้โห เท่มาก เอาจริงๆนะ ผมว่าสีอ่ะมันเข้ากันมากกว่ากับตัวเมื่อกี้อีกนะครับ คือเมื่อกี้มันจะออกเขียวๆนิดนึง คือแบบมีความอย่างเงี้ยเฉดต่างกันเลยนะครับ คนละเรื่องเลย feeling ก็คือนักบิน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้แบบความวินเทจแล้วก็มีความคุมโทนดูหรูขึ้นมานิดนึง ผมว่าสายหนังฉลามนี่เหมาะมากเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดให้ผมเลือกนะ ผมอาจจะใส่สายหนังฉลามเป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันดูสีไปด้วยกันได้ดีอ่ะ แล้วก็มันมีความมืดๆคุมโทนได้ดีนะครับ texture สายหนังฉลามจริงๆมันเด่นมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมองไกลๆระยะปกติเนี่ย มันก็ไม่ได้เห็นชัดอะไรขนาดนั้นเนี่ย อย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดูจากไกลๆนะ พลิกขึ้นพลิกลงก็จะเห็นว่าโอ้โหมัน texture ดูมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ แต่ว่าไม่ได้เด่นเตะตาเราขนาดนั้น แต่ว่าโทนสีอ่ะมันมืดละ มันดูแบบมีความคุมธีมน้ำเงินละ ก็ค่อนข้างจะชอบแบบนี้นะครับ ยังไงก็ลองไปเลือกกันดูได้นะ ว่าเพื่อนๆจะชอบเปลี่ยนสายแบบไหนนะครับ สวยเลยนะครับ แล้วก็ buckle เนี่ย Wise เขาก็มีการปรับรูปทรงประมาณนึงด้วยให้แบบมันไม่มีความยื่นแล้วก็ตรงนี้ไม่โผล่มามากเกินไปแล้วนะครับ ทรง buckle ดูดีมากๆนะ อันนี้ผมต้องชมเลยนะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้นะจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะ แล้วแต่โปร แล้วแต่การจอง แล้วแต่ส่วนลดนิดนึงนะครับ ใครที่อยากได้ก็สามารถไปตามดูที่เพจของ Wise Thailand ได้เลยนะครับ บน Facebook นะ จะมีรายละเอียดบอกไว้ หรือว่าจะเป็นพวกช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้นะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ